สีเคสเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะครูทิพย์แปดเก้าห้า จะนำเสนอ คลิปเรื่องราวของทักษะที่ใช้กับสีเคสโทรศัพท์ เราเปลี่ยนเสื้อผ้าได้สีตามวันใช่ไหมคะ มือถือ ซื้อมาเครื่องนึงราคาแพง เปลี่ยนสีไม่ได้ง่ายๆ อยากใช้ตามวันตามโอกาสที่หมอเขาบอกทำยังไงดี เปลี่ยนเคสตามสี เพราะฉะนั้นครูทิพย์มีสีมาแนะนำค่ะ ว่าสีไหนเหมาะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์เป็นธาตุดินเหลว พลังของธาตุดินเหลว มักจะมองว่าไม่มีความมั่นคง มีความโลเลใช่ไหม สิ่งที่จะเสริม เราต้องเสริมเรื่องความมั่นคง ความปลอดภัย พลังของคนวันจันทร์ เพราะจริงๆ คนวันจันทร์เนี่ยมีพลังอยู่แล้ว มักจะต้องทำงานเบื้องหลังคนอื่น เซอร์วิสบริการเดินทาง นั่นแหละค่ะ เป็นดาวเด่นเลยสำหรับวันจันทร์ คุณอ่อนโยนใส่ใจต่อคนอื่น ก็ต้องได้รับสิ่งตอบแทนที่ดีงาม ครูทิพย์จึงนำเสนอ สีที่เหมาะ สีที่ควรเลือกใช้ สำหรับเคสโทรศัพท์มือถือไว้ติดต่องานสื่อสารเสริมความมั่นคงในหน้าที่การงานสุขภาพและชีวิต ลองชมในคลิปต่อไปนี้ค่ะ สีที่เสริมบริวารความรัก ครอบครัว มิตรดีๆ คือสีขาว สีของคนวันจันทร์เองอะค่ะ สีขาวมุก สีนวล สีนวลเนี่ยมันจะเป็นสีขาวที่ออกเหมือนสีเหลืองๆ แต่ยังไม่เป็นเหลืองแบบชัดนะคะ นั่นคือสีขาวนวล เพราะด้วยพลังของดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งของตัวเอง เด่นอยู่แล้วเรื่องการดูแลครอบครัว ในเมื่อในเมื่อดูแลครอบครัวได้ ตัวคุณเองก็จะได้รับการดูแลตอบแทน ไม่ใช่ดูแลคนอื่นอยู่ฝั่งเดียว สังเกตคุณวันจันทร์น่ะ มักจะบริการคนอื่นอย่างเดียว จนตัวเองถูกละเลย สิ่งเหล่านี้ค่ะจึงนำมาเสริม มาชดเชย คุณก็ต้องได้รับตอบแทนมาบ้าง Give and take ค่ะ ให้แล้วต้องได้รับกลับ ส่วนสีชมพูค่ะ คนวันจันทร์ในเมื่อมองว่าเป็นธาตุดินเหลว มีความอ่อนนุ่ม ปัญหาสุขภาพของคนวันจันทร์ มักจะมีเรื่องของ กระเพาะอาหาร ซีสต์ เบาหวาน ไต และพวกต่อมน้ำเหลือง ซึ่งโอกาสนะ ต่อมน้ำเหลืองเต้านมถ้าผู้หญิงก็จะมองไปที่อาจจะมีแนวโน้มที่จะเป็นมะเร็งได้ ในเมื่อร่างกายเราอ่อนแอค่ะ พลังของดาวอังคาร สีชมพูคือสีตัวแทนของดาวอังคารนะคะ ที่จะมาเสริมคนวันจันทร์ ให้มีพลังในร่างกายตัวเองค่ะ สร้างกำลังขึ้นมา สร้างสุขภาพที่ดีขึ้นมา อาจจะไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เสริมพลังให้มันพยุงให้มันดีขึ้น ไม่ให้เลวร้ายไปกว่าเดิมค่ะ เพราะพลังของอังคารกล้าแข็ง ให้ทายอังคาร พลังเหลือล้น เมื่อมาเติมเต็มให้กับคนวันจันทร์ รับประกันว่าดีแน่ คนเกิดวันจันทร์ มักจะต้องมีการเดินทาง หรือเป็นอาชีพที่ต้องเดินทางติดต่อสื่อสาร งานคนของคนวันจันทร์เนี่ยมันมักจะเป็นงานบริการใช่ไหมคะ เมื่อการบริการการเดินทางเนี่ยคุณต้องการความปลอดภัยค่ะ สีชมพู สุขภาพและความปลอดภัย ใช้ได้ค่ะครูทิพย์แนะนำสีเขียว สีเขียวเป็นอีกสีหนึ่งค่ะ คนเกิดวันจันทร์อ่อนเกินไปใช่ไหม เหมือนถูกคนอื่นข่มอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่นะคะ ตัวคุณเองอะมักชอบทำงานเบื้องหลัง ไม่ชอบแสดงตัวตนออกข้างหน้า คล้ายๆจะไม่มีอำนาจ ยังขาดความมั่นใจในตัวเอง สีเขียวจะเติมเต็มในส่วนของอำนาจ ความมั่นใจในตัวตนของคุณ อำนาจที่จะแข่งคนอื่น คุณจะมั่นใจในความสามารถของคุณมากขึ้น ถึงจะอยู่เบื้องหลัง คุณจะอยู่เบื้องหลังในฐานะ แบ็คที่มีแบ็คอีกทีรองรับ ไม่ต้องกลัวว่าทำงานท่ามกลางพายุเสร็จแล้วคุณจะต้องเป็นคนรับผิดชอบอะไรทุกอย่างคนเดียว หรือถ้ามีคดีความสีเขียวเนี่ย ถ้าคุณจะไปศาลนะคะ หรือจะต้องติดต่อ มีเรื่องกับใครเนี่ย อำนาจการต่อรองของสีเขียว ซึ่งเป็นสีของพุธจะช่วยคุณได้มากค่ะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยเสริมให้คุณสำหรับสีม่วง สีม่วงนี่ต้องเป็นม่วงเข้มนะคะ ม่วงเข้มเหมือนสีที่เขาเรียกว่าคล้ายๆกับสีเปลือกมังคุด เป็นสีของดาวเสาร์ค่ะ เสริมเรื่องเสริมเรื่องชื่อเสียงค่ะ มองว่าจันทร์น่ะเด่นน้อยกว่าคนอื่นใช่ไหมคะ ขึ้นทียามค่ำคืน แสงไม่ได้จัดเหมือนดวงอาทิตย์ ไม่ได้เป็นที่โดดเด่นเป็นที่สนใจของใครมากมาย บางครั้งเมฆบดบังจันทร์ จันทร์ก็ลดแสงลง ต้องใช้สีม่วงค่ะ ถ้าอยากได้ให้คนเห็นคุณมากขึ้นกว่าเดิม เสริมความเด่นค่ะ เสาค่ะ เสาเสริมจันทร์ จันทร์เนี่ยเมื่อมีเสาอยู่เนี่ย ความเนื้อน่าเชื่อถือจะเกิดขึ้น คุณพูดอะไรกับใครเนี่ย จากเดิมเนี่ยคนวันจันทร์มันเหมือนจะต้องใช้พลัง เพราะคุณจะติดต่อขอความช่วยเหลือใครเนี่ย คุณโทรไปหาเขาเนี่ย คุณพูดติดต่อสื่อสาร คนที่รับสายคุณเนี่ย พร้อมค่ะ พร้อมมากๆเลยที่จะเชื่อถือคำพูดที่คุณพูดมา คนเกิดวันจันทร์เนี่ยถ้าทำงานบริการ ให้บริการใครเนี่ย แล้วได้รับเสียงตอบรับดี ลูกค้าเยอะ ลูกค้าให้ความเชื่อถือ เพราะมันเป็นสีค่ะ เป็นสิ่งหนึ่งที่จะ support คุณได้อีก เสริมส่งให้คนเชื่อถือและศรัทธา ต้องใช้สีม่วงเข้มนะคะ สีส้ม สีแสด เป็นสีของพฤหัสมาเสริมจันทร์ ตรงนี้ค่ะ เสริมในเรื่องของรายได้ คนวันจันทร์น่ะใช้จ่ายเก่ง ไม่ใช่ว่าใช้จ่ายเพื่อตัวเองด้วยนะ มักจะเพื่อคนอื่น คนอื่นต้องไป support เขาในแง่ที่ว่าไม่ว่าจะเป็นลูกน้องบริวาร คนเกิดวันจันทร์มักต้องดูแลแทบทุกคนในครอบครัว บางทีเขาไม่ได้เอ่ยปากหรอก ให้เขาเอง หรือเขามาเอ่ยปากก็อดไม่ได้ ตัวเองก็ไม่ได้ว่ามีมากมายอะไร การดูแลคนอื่นเนี่ย มันต้องใช้เงินใช้ทอง แล้วถ้าได้ของที่มาเสริมเงินในกระเป๋า หรือคุณเนี่ยจะไปให้บริการใคร โดยใช้เคสสีส้มลองดูค่ะ มันมักจะได้ผลตอบรับ รายได้ที่เพิ่มขึ้น งานที่คาดหวังที่ว่าได้เงินได้ทองที่ตกลงเรื่องเงินเรื่องทองกันไว้ มักจะไม่ค่อยผิดหวัง โอกาสที่จะทำเงิน มักจะมีมักจะมีช่องทางทำเงินเพิ่มขึ้นค่ะ เพราะสี สีส้มสีแสดเนี่ย จริงๆมันเป็นสีของสี ที่เสริมเรื่องเงินทองอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีทางการเงินที่น่าใช้อีกสี อีกสีที่แนะนำนะคะ คือสีฟ้า สีฟ้ากับสีน้ำเงินเป็นสีของดาวศุกร์ค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยมักจะมองว่าตัวเองไร้เสน่ห์ไร้คนอุปถัมภ์เหมือนดูโดดเดี่ยว จันทร์เดือนมืดอ่ะ บางคนจะคิดเหมือนจันทร์เป็นจันทร์เดือนมืดมองไปทางไหนฉันก็ แสงสว่างน้อยเหลือเกินที่ฉันสว่างได้เพราะฉันอาศัยแสงจากดวงอาทิตย์มานั่นเอง ยังขาดความมั่นใจอยู่ใช่ไหม สีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยพอคุณใช้เนี่ยบางครั้งคุณต้องการความช่วยเหลือใช่ไหมคะ เมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือเนี่ยโทรศัพท์ไปติดต่อหาใครเนี่ยสังเกตดูนะคะ ถ้า เคสเป็นสีฟ้าคือตัวเครื่องเนี่ยถ้ามันเป็นสีฟ้าเนี่ยมักจะได้รับ ความช่วยเหลือการตอบรับที่ดีให้ความสนับสนุนค่ะ เรื่องที่มีปัญหาคาใจเรื่องต้องการความช่วยเหลือแนะนำให้ใช้โทรศัพท์สีฟ้าจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยตอบปัญหาคุณได้ส่วนสีดำ สีเทาเข้มจนออกดำสีบรอนซ์สีควันบุหรี่พวกนี้ ถือว่าไม่เหมาะนะคะไม่ควร นำมาใช้เท่าไหร่ เพราะยิ่งคนเกิดวันจันทร์เนี่ยมักจะต้องแบกรับทำงานแทนคนอื่นอยู่เบื้องหลังแล้วคนอยู่เบื้องหลังทำงานไม่สบายแต่ ไม่สบายกว่าคนเบื้องหน้าหรอกเพราะต้อง support คนอื่น มันจะยิ่งหนักยิ่งขึ้น คุณต้องใช้ความพยายาม มากขึ้นกว่าเดิม แทนที่เราจะเหนื่อยมากขึ้นเราจะไปเหนื่อยมากขึ้นทำไมคะ เราก็เว้นที่จะไม่ใช้มัน ความเหนื่อยมันจะลดลงเลือกใช้สีที่ดีอะนำมาแก้ไข และส่วนสีที่ไม่ควรนำมาใช้เลยนะคะครูทิพย์แนะนำว่าอย่านำมาใช้ คือสีแดง สีแดง สีทองเพราะมันเป็นสีของวันอาทิตย์ ซึ่งในตำแหน่งของทักษะถือว่าเป็นสีที่ไม่ถูกโฉลกกับคนวันจันทร์เป็นกาลากินีค่ะ คำว่ากาลากินีคือสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง สังเกตไหมคะ เวลาคุณใช้สีแดง หรือสีทองเนี่ย มักจะเกิดเรื่องราวที่ผิดหวัง ตั้งใจ คาดหวังผิดหวังมักไม่ได้อย่างที่หวังกาลากินีมันจะไปลดทอนตำแหน่งดีๆที่คุณมีอยู่ อย่างคนวันจันทร์เด่นเรื่องงานบริการอาจจะเกิดผลเสียจากงานที่ทำทำให้คุณเกิดปัญหาขึ้นมาได้ติดต่อใคร คุยกันดีๆอยู่แล้วมันอาจจะมีเรื่องให้มันต้องทะเลาะกันต้องมานั่งทะเลาะกันเพราะเพราะคำพูดเพราะเรื่องร้อนใจได้ เนื่องจากสีแดงและสีทองเป็นตัวแทนของอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งของกาลากินีในตำแหน่งของทักษะ ตำแหน่งของทักษะคือตำแหน่งที่จัดไว้สำหรับคนเกิดในแต่ละวัน แต่ละวันว่าเหมาะจะใช้สีไหน คำนวณกันแล้วค่ะ จากตำราของโหราศาสตร์ อย่างที่ครูทิพย์พูดว่า เสื้อเรายังเปลี่ยนได้ไปตามโอกาสตามงาน อย่างที่นิยมใช้กัน มือถือที่จะใช้สื่อสาร ก็ต้องเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ช่วยเราได้ ใช้ให้เหมาะกับงาน กับสิ่งที่คุณมองมุ่งหมายเอาไว้ ให้มันเป็นตัวช่วยเสริมค่ะ สิ่งที่จะเสริมให้คุณทำได้สำเร็จตามเป้าหมาย ลดทอนอุปสรรค อย่าทำให้เสริมสร้างอุปสรรคขึ้นมา การเพิ่มอุปสรรคขึ้นมาไม่ใช่เรื่องดีนะ มีสิ่งดีๆเข้ามาเป็นสิ่งที่ดีค่ะกำลังใจในปัจจุบันเนี่ยเราต้องการสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอยู่แล้ว เลือกของที่ไม่แพงก็ได้ ถ้ามีอยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อเพิ่ม แก้ปัญหาคลายทุกข์ ใครที่ทุกข์อยู่จะได้เบาลง ใครที่สุขสบายอยู่แล้ว หรืออยากเสริมให้ดีขึ้นกว่านี้ จะช่วยเสริมคุณค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆนะคะ จากครูทิพย์แปดเก้าห้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดนะคะ
ยังมีคลิปดีๆที่จะอธิบายความเป็นตัวตนเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์อีกในหลายๆเรื่องไม่ว่าทางด้านสุขภาพหน้าที่การงานโชคลาภเลขอะไรมีโชคลาภด้านไหนสุขภาพคุณจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามคลิปต่อไปของครูทิพย์แปดเก้าห้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ